สวัสดีครับวันนี้มาเล่นนอกหมอก ตามคนดังไม่บอกแล้วกัน skill ก็ตามนี้แล้วกัน นอกหมอกแบบนอกหมอกที่จริงใจ กดไปคู่ นอกหมอกที่จริงใจไหวไหมป๊าป๊า
ได้
ได้ หนูแนะนำเอาไคลอสมาดีกว่าแม่แทนโมโคเอ้ย
เอาไคลอสโอเรออนนี่
อ๋อได้เออใช่ดีอยู่เริ่มเลยไหม
ไคลอส บายเลย
ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรวันนี้
ไคลอสโอเรออน
ใช่ไคลอสส่วนหนูเป็นเคอันนี้คือสายนอกหมอกเวลาที่แบบถ้าเกิดมี EP เยอะ ถ้าเกิดมี EP เยอะเวลาที่ป๊าป๊า จะตายแล้วกดโอไลออนแล้วก็พันยาป๊าป๊าแต่ต้องกดพันยากดโอไลออนเท่านั้นไม่งั้น
อืม
ไม่ได้แต่ต้องกดพันยาก่อนซ่อมกรอบก็ได้
อืม
ได้เวลา Booyah
ได้เวลาบูแล้ว นอกหมอกลงถึงนอกหมอก
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
แคมป์ตกน้ำเลยและกันป๊าป๊า
จนเขาเหลือคนเดียวแล้วเราก็ค่อยไป เฮ้อค่อยไปบวก
ไปตรงนั้น
จะไปลงกลางน้ำเลยนะ
ว่ายน้ำเลยไหมล่ะ
ลงกลางน้ำเลย
ได้เหรอเดี๋ยวก็ปักค้างหรอก
ไม่ครับ เล่นตามสเต็ปคนดังนะเนี่ย
ว่าป๊าเคยลงกลางน้ำแล้วก็ค้างว่ายเข้าฝั่งไม่ได้ออกเกินกว่านั้นไม่ได้ลูกเดี๋ยวเข้าฝั่งไม่ได้
ได้ ไม่มันถ้าเกิดเป็นภูเขา ได้ ถ้าเกิดเป็นเขาไม่ได้แต่ถ้าเกิดไม่ใช่เขา นี่ไม่ใช่เขาหรอวะถ้าเกิดเป็น ประมาณนี้
แล้วเขาเห็นเราแล้วเว้ยเขายิงแล้วเนี่ยโดนยิงหัวแล้ว โดนยิงจากทางไกลตายแล้วช่วยด้วยแบลก
เพื่ออะไรเนี่ย มันไม่เห็นหู
มันเห็นว่าป้าดิ
ถ้าเกิด หนูจะแช่ยาวๆเลย
มันเห็นว่าป้าดิ
คือต้องออกไปให้ไกลที่สุดเพราะมีสไตล์มาก ระยะมันไม่ถึงหรอกปืนอ่ะมันไม่ถึง
มัน ไปเดี๋ยวค่อยไปชุบ
ต้องขับรถ
ตายคนแรกเลยฉันเนี่ย
ว่ายกลับได้คือต้องว่ายให้ไกลที่สุดให้ระยะมันไม่ถึง
พอแล้วมั้ง
ไม่ใช่ออกสุดแมปแล้วกลับ
ได้คุณอาจจะกลับไม่ได้เลย
มันว่ายกลับได้
ว่าเคย แต่ว่าเคยไม่ได้ยิงทิ้งหมด
ไปตรงท่าเรือคือเดือด ต้องวนไปเรื่อยๆวนไม่มีปืนไม่น่าได้ เดี๋ยวรอวงกินก่อนเพราะเราอยู่นอกวงได้ยาวๆแบบ
อืมเอาโดอนมาปะ
ไม่ได้เอามา แต่ก็อยู่นอกวงได้ยาวๆ skill เนี่ย
ตายหมดแล้วอะ เหลือ 34คนเอง
ยังไม่เข้าวง เสียงน้ำ จุง
ไครอสก็เพิ่ม EP อัตโนมัติเลยฮะ
ใช่แต่และบวกกับเคที่เพิ่ม EP อยู่แล้วด้วย
อืม
เพิ่มอย่างเร็ว ศพป๊าป๊าไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
ไม่มีลงมาก็ตุยเลย ตุยคนแรกของเกมด้วยซ้ำมั้งน่ะ
ก่อนดูวงก่อน
มันยังไม่บีบเลย ไปไหนแก
ให้ไกลกว่านี้
เฮ้ยเดี๋ยวกลับไปได้เดี๋ยวบั๊กไม่รู้นะ
เกม
วงมาแล
ดี้เกมดีมีคุณภาพป๊าป๊า
ว คราวที่แล้วออกไปนอกวงบั๊กกลับเข้าวงไม่ได้ตายตุยเลย
กลับได้นะไม่ใช่กลับไม่ได้คือตัวเลย
นี่ปลาโลมาคราวที่แล้วค้างอยู่ว่ายเข้าฝั่งแล้วเงี้ยวเงี้ยวใช่
เกมมันบั๊ก อ๋ออยู่ประมาณนี้แหละป๊าป๊าสามารถกลับได้อยู่ประมาณนี้แหละ
เดี๋ยวรอเขาดูก่อน
มันบีบคืออยู่นอกวงได้เดี๋ยวค่อยเข้าวง
แล้วเหลือจนคนสุดท้ายเลย <laughs> แล้วก็ไปบวก ปล่อยเขาบวกกันไป
ยังได้ที่สองก็ยังดีเนาะ
เออปล่อยเขาบวกกันไปก่อน
สังเกตว่าเขาเหลือหนึ่งหรือสอง แต่สองอาจจะเขาอาจจะแยกก็ได้นะแต่แยกก็ดี แช่ยาวๆเลยละกันถ้า
แล้วก็ตามไปบวกตามไปบวก แช่เปื่อยเลยอ่ะ
กิล cooldown อยู่ กิล cooldown อยู่ กิล cooldown อยู่ มาแล้ววงออกไปแต่วง
เน็ตปิงมากอ่ะ หายปิงแล้ว
แช่ก็ได้แช่ก็ได้แต่ต้องค่อยๆเข้าวงไป ยาวๆว่ายน้ำกลับอันนี้คือว่ายน้ำกลับเลย
Skill cooldown อยู่
อันนี้คือสบาย หนูมียาอยู่หนึ่งกล่องยาแค่หนึ่งกล่องก็สบาย ยาหนึ่งกล่อง
เลือดยังไม่ลดเลยเนี่ย
ใช่ไงมันก็สบายแต่ ไคลอสก็เพิ่ม EP อันนี้ก็เพิ่ม EP ถ้าเกิดมี EP เลือดและไม่มีอะไรช่วยพัน
จะช้าสิ แต่เขาดักยิงไม่รู้นะ ไม่เหลืออะไรสู้เขาเลยนะ
นี่คือแช่ก่อนแต่คือ EP มันลดลงเดี๋ยวมันหมดอ่ะ
โอ้ให้วง
คือกลัว EP หมดอ่ะ
ให้วงเขาบีบ
EP หมดคือซวยเลยนะ
อ๋อยาก็ไม่มีนี่
ยามีอยู่1กล่อง EP หมดคือซวยเลยนะ คือหนูต้องค่อยๆ
ขึ้นไปเนี่ยอันตรายนะเพราะว่าป้าโดนยิงอยู่ตรงนั้นเลยนะ
เดี๋ยวหนูหลบหลังก้อนหินเองมีที่กำบัง
แล้วเขาก็ลงมาบวกเราก็ไม่มีปืน
คือแบบคือไม่เคยอยู่นอกหมอกนานขนาดนี้ เลือดไม่ต้องเพิ่มหรอก เอาจุดตรงเนี้ยไปเพิ่ม EP ดีกว่า เพิ่ม EP น่าจะอยู่ได้ เฮ้ยของป๊าป๊าได้ยาเพิ่มมา1อัน
เขาเก็บศพฉันเหรอ ระวังเด้อ ทุบทำไมหรอยังไม่ได้เลื่อนรถเลยสักกระจิต
ก่อนหนูพัง
อ๋อเหรอโดนอะไรไปอ่ะ
ไม่แต่ป๊าป๊ามีที่ซ่อมก่อเพราะป๊าป๊าเอาไอตัวอันนั้นมาถ้าเกิดมี EP คืออยู่ได้ยาวๆ
เห็นคนไหมนั่นน่ะเห็นคนไหม
ไหน
ยืนอยู่หันไปดิ
ไหน
นั่นไงอ๋อเขาหีบศพเหรอ
คลิปโลบ
อ๋อเห็นนึกว่าคน
เห็ดป๊าป๊าเห็ด
โอ้โธ
มันเห็ดป๊าป๊า จังหวะนี้
ระวังเด้อ
คือแค่ยาวได้เลยนะกินเห็ดช่วยก่อนเพราะถ้าเกิดไม่มีเห็ดมีสิทธิ์ตายเสี่ยงสูง
สบายแล้วรอกันสิ รีบกินทำไมยังไงมันก็แม็กอยู่แล้ว
กินให้คนเขามาเก็บไม่ได้
เอาจอดกันไหม สายนอกหมอกของเรา
ไม่จอดไม่จอดไม่จอดเฮ้ยเจอรถ เอาไปเอารถดีกว่า
จะขึ้นท่าเรือ
ใช่ ไม่ค่อยเดือด
ไปชุบกันก่อนสิ
ไม่มีตังค์
เปิดตาล่าสิ
ฮะ
เราอยู่นอกหมอกสิ เปิดตาล่าล่อคนออกมา
ไม่ได้หรอก
เอาเก็บปืนก่อนทยอยเก็บไปให้เรียบร้อยก่อน
เก็บก่อนเรามีปืนมีเหรียญอะไรพวกนี้ ไม่จะพอชุบแค่400นะป๊าป๊าเข้าวงไปก่อนเลยได้ไหม
จ้ะ ไม่เข้าหรอกฉันอยู่นอกหมอก นั่นไงเหรียญให้เห็นแล้ว
ป๊า ได้ทุบก้อนมาด้วย จังหวะนี้คือค่อยๆชุบ คือเริ่มแรงแล้ววงมา
เริ่มแรงแล้วรีบเก็บเหรียญ
ยังไม่ชุบได้ไปชุบในวงได้ไหม
ได้ไม่ต้องรีบเอามาไม่เก็บเหรียญก่อนเหรอ
เจอเหรียญ
เออ
ชุบเลยได้ไหม
ได้
น่าจะไม่ไหวชุบเลยน่าจะไม่ไหว
แต่ระวังอ่ะ ไหวทุกแป๊บเดียว
อ๋อใช่ตรงนี้ชุบแป๊บเดียวไหวแต่ EP หนูว่าจะหมดแล้วอ่ะ EP อ่ะ
เออมันก็ขึ้นเองอัตโนมัติ
แต่ไม่แต่คือมันมีทั้งไครอสเพิ่ม EP กับอันนี้เพิ่ม EP มันอยู่ไหนอ่ะอยู่ด้านบน
นั่นไง เอาได้คิวเฉย
คนมาชุบ
เขากล่าวว่า
หมดเวลาแล้วมันต้อง600เท่านั้นแต่ศัตรูมีเหรียญอยู่100
ศัตรูบอกว่าอุตส่าห์ออกมาชุบ
อุตส่าห์ออกมาชุบนอกหมอกเลยไม่คุ้มค่า ไม่คุ้มค่ากับการออก
อุตส่าห์ออกมาชุบ
ใช่เรื่องจริงนะ เลือดเริ่มไม่ไหวแล้วนอกหมอกอะไหวเหรอไปเข้าวงไปก่อนหนูว่าสบายนอกหมอกอะ อย่างแรกหนูต้องจำเป็นคือเพิ่ม EP ก่อนเราต้องมีได้ M8 กับโทก้อนมา ทีนี้ไหวชิวเอ้ย AK กับโทก้อน อันเนี้ยคือมันจะเพิ่มเลือดขนาดนั่ง ความเร็วจะเพิ่มขึ้น
ปลาไหม
เดี๋ยวไม่ต้องออกนอกหมอกมาก็ได้
เออปลาฟาร์มของ
ใจก่อน ไว้ก่อน ตอนเนี้ยคือเลือดลดรัวๆแต่ไม่เป็นไร เลือดหนูยังไม่ลดเลยอ่ะหนูไม่ได้พันยาเลยหนูแค่ใช้ skill เพิ่มเลือด โอเค ยาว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  อันนี้คือแช่ก่อนแช่ยาวๆไปก่อนโอเค เข้ามาแล้วแต่ว่าอยู่นอกหมอกเหรอไปรับไหมไปรับ
ต้อง แล้ว
เปลี่ยนรถแล้ว วงเริ่มไม่ไหวแล้ว
เริ่มไม่ไหวแล้วนะวงเริ่มแรงแล้ว
เอามาป๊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 าไม่ไหวหรอก
ออกไม่ได้ออกไม่ได้ติดหน้าต่างออกไม่ได้ ออกเห็นรถแล้ว
รีบวิ่งมา มันมีปืน XM8 กับโทก้อนเขาเลยคือแล้ว
คือทำสามอันเดียวเองรอจะเหลือคนสุดท้ายก่อน
นะพันยามีไหมถ้าเกิดไม่มียาขึ้นรถหนูมาเพิ่มเลือดขึ้นแล้วมันเพิ่มเลือด หนูว่าเพิ่มยา
มียารถได้ไหม
เอฟเฟกต์ไม่มีคนซ้อนแบบว่าคนซ้อนไม่มีเอฟเฟกต์ ขอซื้อของตู้ม่วงก่อน แต่
ระวังเด้อ
เรายังไม่ซื้อ ยัง แล้วครบสี่ ชุดที่ไม่ ต้องรอแล้วนะรอ นะ เราจะยังไม่เข้าหรอกค่ะ เราจะขับรถออกนอกวง เก็บแต้มนะ เรายังไม่เข้า ไม่แบบว่าไม่ขึ้นรถอ่ะ
ไหนแล้วรอแป๊บนึง
เราจะออกไปนอกหมอกก่อน ตอนนั้นวงยังไม่แรงมากแต่คือแรงอยู่นะวง เราต้องอยู่ใกล้ๆวงหน่อยเลือดไม่ลดเลยอ่ะหนูแต่ป๊าป๊าหนูแนะนำเข้าวงดีกว่าไหมเพราะเอฟเฟกต์อะมันมีเฉพาะ
ใจโย
เราไป เราข้างไปเราข้างไป ป๊าป๊าลงไปฟาร์มเลยฟาร์มหนูจอยหน่อย ป๊าป๊าไหวเหรอเลือดอะ ดูถ้าน่าจะไม่ไหว
ไม่รู้สิ
ดูเหมือนไม่ไหวเลย ว่าป๊าป๊าไม่ไหวอะรีบเข้าก่อนไหม
กำลังเข้าแล้ว
หนูว่าหนูไปรอในรถแล้ว
มีคนเต็มเลยหนีก่อน
ป๊าป๊าเข้าวง
เขาบวกกันอยู่กำลังหนี
ป๊าป๊าไม่น่ารอดนะหมายถึงไม่ได้โดนคนยิงหรอก ป๊าป๊าน่าจะตุย
ไม่ตุยหรอกป๊าจะออกป๊ายังไม่ออกเลย
เลือดหนูเฮ้ยเลือดหนูเพิ่มแล้วเลือดหนูค่อยๆเพิ่มหนูจะวนขอบไปเรื่อยๆรู้ไม่ไปหรอก
ตรงนั้นมีคนเต็มเลยนะ รถมา
มีรถมาชนกับ
ใครอ่ะ
โหมันใช้มิชาขับรถมาเหมือนหนู
รถสูตรเดียวกันเหรอ
มันใช้มิชามันไม่ล็อกเป้าโห มา ไม่รอดไม่รอดขนาดดูความปืนไกลปะปะ อย่างน้อยก็ได้ที่หกอะ เอาเพื่อนออกจากกลุ่มไปแล้ว มีเพื่อนเอาป๊าป๊าออกจากกลุ่มไปทำไมอะ
บวก 17 ไม่ได้ออกยังอยู่ในกลุ่มอยู่เลยนี่ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยยังไม่ได้กดออกไปไหนเลย
อ๋อ แต่ทำไมเขาบอกว่าเพื่อนออกจากกลุ่มไปแล้วอะ
นี่ยังอยู่หน้านี้อยู่เลย
ทำไมเพื่อนเขาบอกว่าออกจากกลุ่มไปแล้ว คนดู แกคือเสียดายจัด
อืม
Madness runs in my blood.
มันมีคนขับรถมาไม่ล็อกเป้าป๊าป๊า
จ้ะ
ก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ขอบคุณครับ